สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือเปล่าหรือว่า ติดตามมาหรือเปล่านะคะ ก็สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ครูสงก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับบอนสีตัวเทพๆหลายตัวเลยค่ะ ประมาณ สิบเอ็ด ตัวนะคะ บอนสีตัวเทพๆตัวนี้นะคะ มีความสวยงามแตกต่างกัน แล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างกันไป
นั่นก็คือบอนสีพันดาวค่ะเพื่อนๆ พันดาว เอ่อ เป็นบอนสีโบราณนะคะ บอนสี ไม้แลค่ะ ซึ่งหายาก นะคะ เป็นไม้ที่หายากแล้วก็เป็นบอนโบราณ ซึ่ง เอ่อ มีลวดลายที่สวยงามมาก แต่ตอนนี้เขายังเป็นเบบีอยู่นะคะ ก็ยังไม่กัดสีไม่ได้เห็นเม็ดสี แต่ขนาดนั้นก็ยังสวยนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยค่ะ ชื่อก็งดงามเหลือเกินค่ะ พันดาวนะคะ สวยมากๆ ตอนนี้ครูสงก็ได้มา แล้วก็ก็ต้องเลี้ยงไปอีกสักพักหนึ่งถึงจะได้เห็นเม็ดสีของเขานะคะ โอ้ มาค่ะ ตัวนี้ก็เทพเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นลูกไม้เหมือนกัน ยังไม่มีชื่อนะคะ โอ้ ฟอร์มกอสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูค่ะ สวยมากๆเลย ลูกไม้ต้นนี้นะคะ ก็จะมีเส้นกระดูกสีชมพูหวานเลยค่ะ แล้วก็ขอบใบนะคะ ขอบใบเป็นสีเขียวอ่อน สวยหวานเลยค่ะเพื่อนๆ สวยหวานมาก โอ้ สุดยอดเลยค่ะ นี่นะคะ ฟอร์มกอสวยมากเลย อันนี้ ลำต้นจะเป็นสีเขียวนะคะ ลำต้นจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ แล้วใบของเขาเนี่ยสวยมากๆเลย อ่า ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกัน ลักษณะคล้ายๆกับต้น ก่อนหน้านี้นะคะ ต้นเมื่อกี้นี้ คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันนะคะ เป็นลูกไม้เหมือนกัน อันนี้ลำต้นจะเป็นสีเขียวอ่อน เขียวอ่อน เขียวใสๆ เขียวสดใสมาก แล้วก็ออกหน่อมาแล้วนะคะ นี่แทงหลอดใหม่ขึ้นมาแล้ว กำลังขึ้นเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทั้งสองต้นนะคะ ลูกไม้สีชมพูหวานเลย ชมพูอ่อน ชมพูอ่อนหวานซึ่งสวยมากๆเลยค่ะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ โอ้แต่ว่าทึ่งในความสวยของเขามากเลยค่ะ สวย ขอบใบเป็นสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ ขอบใบเป็นสีเขียว ใบนี้กัดสีแดงมาแล้วฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็ออกโทนออกชมพูแดงแล้วนะคะโอ้สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นใบเก่านะคะ ใบเก่าใบนี้ก็สวย ใบที่ขึ้นมาใหม่ ก็นี่เลยค่ะกำลังออกสีเป็นสีชมพู แบบนี้เลยสวยมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นลูกไม้ผู้ใหญ่โชตินะคะ โอ้ใบ โอ้โหค่ะเพื่อนๆ จับดูใบค่ะใบเขาแข็งมากใบแข็งแรงมากค่ะ เอ่อ เอ่อใบของเขาหนาแล้วก็แข็งแรงมาก ลำต้นนะคะลำต้นก็แข็งแรงมากค่ะ นี่ขนาดเบบีโอ้ไม่ได้ดัดเลยค่ะแข็งแรงมากนี่กำลังแทงหน่อเลย ลูกไม้ผู้ใหญ่โชตินะคะโอ้โหหน่อใหญ่มาก นี่ลำต้นเขาแข็งแรงมากค่ะ ออกโทนสีน้ำตาล แล้วก็มีสะโพกกว้างนะคะ แล้วก็สะดือ สะดือไม่ลึกค่ะ แล้วก็อันนี้ยังไม่ยังไม่กัดสียังมองไม่เห็นเอ่อยังยังมองไม่เห็นภาพนะคะว่าจะออกมายังไงแต่ตอนโตแล้วสวยมากๆเลยค่ะ ผู้ใหญ่โชตินะคะอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้ผู้ใหญ่โชติ ผู้ใหญ่โชตินี้นะคะ เป็นบอนตัวเทพอีกตัวหนึ่งเหมือนกันซึ่งสวยงาม ตอนโตนะคะสวยงามมากใบเขาจะเป็นใบโพเรียวยาวแล้วปลายของเขาเนี่ยจะจะยาวแล้วก็เรียวออกไปคล้ายๆกับปีกกินรีนะคะแต่ว่าลวดลายหรือเม็ดสีเนี่ยจะสวยมากๆเลย ต้นต่อไปค่ะอันนี้ก็ตั้งแม่ได้แล้วนะคะอันนี้เป็นปราสาททองค่ะ โอ้โหปราสาททองนี่เลยค่ะ สวยมากๆกำลังตั้งกอเลยค่ะกำลัง จัดเป็นตั้งแม่ได้แล้วนะคะนี่ต้นนี้ อันนี้ก็ได้มาก็ ตั้งใจจะมาเป็น ตั้งเป็น ต้นแม่นะคะตั้งเป็นต้นแม่ ฟอร์มกอเข้ามาแบบนี้เลยค่ะสวยมากๆเลย ใบของเขานะคะเส้นกระดูกจะเป็น สีเขียวนะคะ แล้วก็ ในบริเวณใบเนี่ยจะออกสีโทนแดงนะคะ ใบออกกลมนิดนึงนะคะใบกลมสวยมากๆค่ะปราสาททอง ตัวนี้ค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วผ่านมาประมาณ สี่ห้า คลิปแล้ว ปลูกนะคะได้มาเป็นเบบีเล็กๆค่ะ จัดฟอร์มกอให้ตอนนี้โตแล้วค่ะเพื่อนๆเผลอแป๊บเดียวเองใบสวยมากๆโอ้โหโตไวมากนะคะ โอ้ สุดยอดเลยอันนี้เป็นตัวเทพอีกตัวหนึ่ง ชื่อของเขาก็คือมัคควานรังสรรค์นะคะโอ้โหเพื่อนๆค่ะสวยกัดสีสวยมากๆค่ะ กัดสีทุกใบเลย
ว้าว ส่วนอันนี้เป็นมิ่งมงคลนะคะกำลังกัดสีแดงเลยค่ะเพื่อนๆ เส้นกระดูกสีเขียวชัดเจนมากค่ะ โอ้ขอบใบ ขอบใบมีเส้นกั้นขอบใบเป็นชั้น เป็นสองชั้น สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ มาดูลำต้นค่ะ ลำต้นสีเขียวนะคะ สีเขียวอมน้ำตาลนิดนึง แล้วก็กำลังแทงหน่อเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห แทงหน่อขึ้นมาแล้ว อีกสักพักก็คงจะตั้งแม่ได้แล้วนะคะต้นนี้ ต้นแข็งแรงมากค่ะ ก้านแข็งแรงมาก แล้วใบเนี่ยก็แข็งแรงมากนะคะ ใบมีลักษณะกลมค่ะ ใบโพกลมนะคะ เรียวปลายเรียวนิดหน่อย มิ่งมงคลค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ หนุมานออกศึกนะคะ นี่หนุมานออกศึกนี่ก็ตัวเทพตัวหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะมีลวดลายที่สวยมาก อ่า ตอนนี้ครูสงก็เพิ่งเลี้ยง ยังไม่โตนะคะ เบบีอยู่ มาดูลักษณะใบค่ะ ลักษณะต้นค่ะ ลำต้นเขาจะออกโทนเขียว เขียวนะคะต้นนี้ เขียวค่ะ เขียวสดเลย ต้นนี้ก็จะเขียว จางๆนิดนึง ลักษณะใบค่ะ ใบเขาค่อนข้างจะสะโพกผายนะคะ แล้วก็พลิ้วนิดนึง พลิ้วที่ โคนของสะโพกค่ะ แล้วใบเนี่ยเป็นใบโพค่ะ แล้วก็ ขอบใบเนี่ย มี มีขอบใบที่สีเขียวที่ชัดเจน แล้วก็ค่อนข้างใหญ่ สวยมากๆค่ะเพื่อนๆ ส่วนตัวนี้เป็น หลวงราชเสน่หานะคะ หลวงราชเสน่หาตัวนี้ก็ ยังเบบีอยู่นะคะ ยังไม่โต แต่มีลู่ทางว่าจะสวยมากๆอ่าแต่แต่ใบต้นแม่ของเขาเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะคะ หลวงราชเสน่หา สมชื่อเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ใบของเขานี่มีความมัน แล้วก็ มีมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ สมชื่อค่ะ หลวงราชเสน่หา ส่วนตัวนี้นะคะ ว้าว อันนี้นะคะ เทพเหมือนกันเลยค่ะ วันนี้พาชมบอนสีขั้นเทพทั้งหมดเลย อันนี้วาสุกรีค่ะเพื่อนๆ ใบค่ะสวย ชมพูค่ะ ชมพูสวยมากๆเลย วาสุกรีนะคะ ส่วนใบของเขาจะค่อนข้างจะ ไม่ไม่หนาไม่หนาเหมือนผู้ใหญ่โชตินะคะ แต่ว่าก็ อันนี้ยังเบบีอยู่ แต่ก็ยังดูรู้สึกว่าจะไม่บางสักเท่าไหร่ ก็ใบหนาอยู่นะคะ ใบหนาอยู่ แต่ลวดลายแล้วก็สีนี่โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ สะโพก มาดูลักษณะของเขาก่อน อ่า นี่สะดือนะคะ สะดือกว้าง สะโพกกว้างค่ะ แล้วก็ใบ ยาวนะคะ สวยมากๆค่ะ วาสุกรีค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเท้าสหัสเดชะค่ะ โอ้ ใบสีขาว งดงามค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆค่ะ มาดูลักษณะของลักษณะเด่นของเขาค่ะ เท้าสหัสเดชะนะคะ เขาจะมีลักษณะใบที่พริ้วที่สะโพกค่ะ แล้วก็ สะโพกของเขาเนี่ยจะผายมากนะคะ สะดือ สะดือตื้นมากนะคะ นี่สะดือค่ะ ตื้นมาก แล้วก็สะโพก พริ้ว ใบยาวค่ะ ใบยาวสวยมาก แล้วก็มี เส้นกระดูกสีขาว พื้นใบสีขาว ล่างแหสีขาว ขาวไปหมดทั้งใบเลยค่ะ ขาวสวยมากนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ สวยมาก อ่า มีขอบใบกั้นระหว่างใบด้านในและใบด้านนอกแบบนี้นะคะ สีเขียวค่ะ ใบยาว ใบเรียวยาว ใบพลิ้วนะคะ เอ่อ มาดูลำต้นค่ะ ลำต้นของเขาจะสีเขียวสดค่ะ สวยมากๆ นี่กำลังแทงหลอด นี่ค่ะ กำลังแทงหลอดเลย โอ้ นี่ค่ะ หลอดเขาขึ้นมาก็เป็นสีขาวเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ เท้าสหัสเดชะนะคะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน ฝนตกลงมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ลาก่อนค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ